ยกโทษให้ฉันด้วย ฉันขอ
เธอก็รู้ใช่ไหมเธอกับพี่สาว
ก็คือแบบทีแรกก็เรียกหนูไปช่วยทำงานพอหนูมันมีรายได้เยอะขึ้นเขาเหมือนแบบ อิจฉาลึกๆในใจอ่ะก็แบบหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดเวลาหนูตัดสินใจว่างั้นหนูเลิกทำเลิกซื้อเลยในจุดนั้น วันหนูเลยเลิกกลับบ้านมา
เหมือนพี่สาวรังแกเธอเหรอ
เหมือนแบบ คือเหมือนใจลึกๆเขาคงแบบเห็นเราได้รายได้ดีไม่ค่อยพอใจอ่ะพ่อ
ไม่ค่อยพอใจเธอ
ไม่ได้ตั้งใจหลวงพ่อหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ
ไม่ตั้งใจขอโทษ
เอาเป็นว่า
ขอโทษยกโทษให้เขา
พี่น้องกันแต่อยู่ๆก็ ไม่คุยกันแล้ว
ค่ะ
คือต่างคนก็ต่างมีเข็มคาอยู่ในใจ
ค่ะ หนูเฉยๆแต่ว่าเขาไปพูดลับหลังว่าถ้ามันล้มเมื่อไหร่กูจะกระทืบมันอีกในจุดนี้เขาว่าอีก
ก็ขอโทษแล้วไงอย่าพูดทำไมก็ขอโทษ
เออ
ขอโทษแล้วไง
เขายกโทษให้เขา
ขอโทษ
โอเคยกโทษให้แล้ว
ตกลงพี่สาว เบญจวรรณสำนึกผิดใช่ไหม
ผิดขอโทษ
เบญจวรรณผิด 100% นะเปล่า
ผิด
หรือว่าผิด 50-50
ผิดอะ
ผิดคนเดียว น้องดีใช่ไหม แสดงว่าเธอก็ไม่มีปัญหา พี่เธอก็แกล้งเธอ หมั่นไส้เธอ
แล้วที่ทำบุญให้30 วันที่เขาปูนได้รับไหม ที่อยู่ในนรกอ่ะ ได้ขึ้นมาไหม
ไม่ได้
เบญจวรรณไม่ได้รับบุญอะไรเลยใช่ไหม
ยังค่ะ
เขาอ่ะเดี๋ยวก่อนเบญจวรรณตายไปด้วยอาการแห่งความ แบบเขาเรียกอะไรวะ แบบ หนักอกใจหนักอกหนักใจหรือเปล่าที่ทำผิดกับน้องหรือเปล่า เรื่องนี้เรื่องเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
เหมือนเราทำผิดกับเธอไง เดี๋ยวฉันตายไปฉันก็
ใช่
เหมือนก็แบบค้างคาอยู่ในใจไงจะไม่น่าทำเธอเลยฉันจะบอกเธอยังไงดีฉันจะมาขอโทษเธอยังไงดีฉันพลาดไปแล้วอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
อืม
ขอโทษขอโทษนะ
เขาแกล้งเธอมานานหรือเปล่า
เขา
ก็หลายปีอยู่
หลายปี
แกล้งจนกับแบบ
คือเขาบีบทุกอย่างอ่ะจากที่ว่าให้อะไรก็ดึงกลับดึงกลับหนูก็ให้เขาไป
พอได้แล้วขอโทษ
ขอโทษ เล่าให้หลวงพ่อ
เธอก็แค้นเต็มที่
หนูไม่แค่หนูเฉยๆหนูถือว่าหนูก็ทำหน้าที่ของหนูไปอ่ะ คือหนูก็ถือว่าทำหน้าที่ไป
เหรอ เหมือนโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า
คือเขาบีบหนูก็เฉยๆไงหลวงพ่อบอกตรงหนูก็เฉย
เหรอเขาบีบ แบบบีบคั้นจิตใจใช่ไหม
ๆค่ะ
เป็นเวลากี่ปี
ก็หลายปีอยู่
หลายปีเหรอ
ค่ะ
เขามีรายได้เดือนหนึ่งทำให้เขาเป็นล้านนะกำไรอ่ะแต่ตอนนี้ได้เดือน5-6 แสน6-7 แสนต่อเดือนแต่ค่าใช้จ่ายเราไม่มีของเขาหมด ที่เขาโกรธตรงนี้
คือหมายความว่าเหมือนเอาเปรียบใช่ไหม
ซื้อกุ้งเดือน600-700 ล้าน
ไม่ค่ะคือทีแรกอ่ะ
ไอ้เรื่องเงินน่ะเรื่องหนึ่งแต่นอกจากนั้นแล้วเขายังไม่จริงใจกับเราหรือเปล่าเช่น
เขาเห็นว่าเราไปซื้อที่ภูเก็ตไงใช้หนี้10 กว่าล้านเสร็จมาซื้อที่ภูเก็ต อีกแปลงใหญ่เนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ไม่พอใจเพราะเราไปซื้อที่
นั่นเนี่ยเขามารู้ตอนหลังเขาไปซื้อเนี่ยน่ะ
เขาอิจฉาเรานิดหน่อยเปล่าเบญจวรรณ
นั่น
อิจฉาน้องหรือเปล่าพูดความจริง เธอเจริญรุ่งเรืองกับเขาเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่ไล่
เข้าใจเปล่าบางทีพี่น้องอะตัวแสบนะเว้ยจะบอกให้ ใช่ป่ะ ดีกว่าพี่หน่อยพี่มันก็หมั่นไส้ละ แล้วถ้ามันมีครอบครัวนะ มีสามีมีภรรยานะโอ้โหมันรวมหัวกัน ไม่ได้
เขาว่ารวยจะตายหลวงพ่อเขาลูกเขาสอง
เขารวยเนี่ยนะเขาไม่ชอบใครให้ใครเสมอเขา ให้ใครมาเทียบบารมีเท่าเขาใช่ไหมเบญจวรรณ เห็นไหมรู้ตอนนี้ซึ้งแล้ว
อืม
ถ้าแซงกันนิดหน่อยนะตายเป็นตายเลยนะจะบอกให้ นึกภาพว่าป่ะถ้าเธอจนกับฉันบาทหนึ่งนะฉันยังนอนหลับเมื่อไหร่เธอรวยฉันบาทหนึ่งนะ
นอนไม่หลับเลย
เขารวยมากขนาดพวกนายกเขา
ไม่ต้องรวยมากรวยกว่าบาทเดียวท่านเอง
นะ จริงๆในภูเก็ตเนี่ยเวลางานศพพวกอธิบดี
งานศพเขาจัดใหญ่โตมากหลวงพ่อ
นะ
รัฐมนตรี
งานศพเขาจัดใหญ่โตมากเลย
เขาคนดัง
ไม่เป็นไรแต่เข้าใจเปล่าว่าเขาตายไปแล้วเขาก็ซึ้งไงว่า มันไปแข่งกันทำไมว่าพี่น้องกันมึงรวยกูก็ดีใจกับมึงก็แค่นั้นเนี่ยใช่ไหม
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะหลวงพ่อ
หนูเฉยๆหนูเฉยๆ
แต่คนมันคิดมันจะคิดไง แล้วมันคิดกว่ามันจะรู้ตัวก็มานั่งร้องไห้อยู่งี้ไง
ลูกเขาก็สองคนแล้วเขาก็ไม่ได้ไปหาลูกเขาเลย
ก็ใช่ไงม
ลูกผู้หญิงคนผู้ชายคนมีครอบครัวหมด
ันเขาเรียกอะไร กิเลสมันบังตา พี่น้องอะตัวดี เพราะว่าถูกไปไม่รู้จะแข่งกับใครแข่งกันเอง เมื่อแข่งกันปั๊บก็เลยอยากจะชนะ
แล้ว
ขนาดพ่อกับลูกนะมันเชียร์บอลกันคนละข้างยังตีกันเลยด้วย
ตอนตายก็ไม่ได้ไปงานเขานะ
เห็นไหม
ไม่ไปเลยพี่น้องหลายคนไม่ไปเลย
อันนี้แหละซึ้งก็ยังเบญจวรรณ ซึ้งแล้ว เห็นเปล่า แทนที่จะมีเมตตารักน้องแล้วก็เห็นใจยินดีกับความเจริญของคนอื่นเขาพี่น้องทั้งหลายก็จะแห่มาหาเราถึงเราไม่มีกระตังนะแต่ว่าคนมันก็จะรักเราไง แต่ไม่ใช่ฉันน่ะจะต้องใหญ่ที่สุดพวกแกจะต้องกระจอกแกจะมาเทียบบารมีฉัน นี่เรียกว่ากิเลสกิน มานะทิฏฐิ เธอเอาโหสิกรรมให้มันนะป่ะ
โหสิกรรมค่ะ
แล้วยังไงเธอมาถามเพื่อที่จะมาบวชให้มันเปล่า
ก็บวชให้
ขอจับมือ
เช็คแฮนด์หน่อย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอ โหสิกรรมนะ
โหสิกรรมให้แล้วล่ะ ยังไงก็ดูแลกันไปนะ เดี๋ยวถือศีลให้
จำไว้ด้วยไอ้พี่น้องที่ตีกันน่ะมึงตายไปแล้วเนี่ยมึงถึงจะมา เขาเรียกอะไรว่ามาขอโอกาสมาขอโทษกัน ไม่คิดถึงตอนเด็กๆที่เกิดมาด้วยกันใช่ไหมอยู่มาด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้พอโตขึ้นมาหน่อยไม่ทำอะไรตีกันเอง
หลวงพ่อนี่เขาตามหนูมานานหรือยังคะ
ถามเขาเด็
ตามมานานหรือยังอะ
คงมันตามเธอตั้งแต่มันตายแหละ
โอ้ตามมาตั้งแต่ตายแล้ว
เป็นฉันฉันก็ตามเธอเด็ ยุยปล่อยมันทำไม
แค่ทำสำนึกผิดไงสำนึกไปบ้างแล้วตา
คือจะแบบว่ามันเป็นมีดปักอกเขาอยู่ไง
ใช่หลวงพ่อ
เขารู้สึกว่าเขาผิดกับพี่น้องไง
ใช่
ทั้งที่หนูรู้ทุกอย่างหนูซื่อสัตย์ต่อเขาทุกอย่างเลยหนูดูเป็นหูเป็นตาแต่เขาไม่เชื่อ
รู้สึกรู้มาตลอด
แต่คนตายไปแล้วมันพูดกับใครไม่ได้ไง
ใจหนู
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
เขาเชื่อลูกน้องมากกว่าเขาไปด่าหนูรับหลังตลอดเวลาหนูก็เลยเฉยหนูไม่พูด
พอแล้วแหละต้องพูดแล้ว
ก็เป็นงี้กัน
ไม่ต้องพูดนะ
เกือบทุกบ้านแหละ
สิครับ นั่นน่ะตอนนี้ไอ้หนามมาทำขนาดไหนแล้วนั่นน่ะ
ลูกน้องกำลังจะตาย
แสดงว่าน้องเธอเป็นคนดีใช่ไหม
คนนะ
เบญจวรรณ
ลูกน้อง200-300 คน
ตายแล้วถึงรู้หลวงพ่อตายแล้วถึงรู้ว่าใครดีตายแล้วถึงรู้ว่าตัว
เดี๋ยว
ตายแล้วถึงรู้
เองผิด ตายแล้วถึงได้
ตายแล้วถึงจะรู้
ใช่
สำนึก
ถึงสำนึก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถือศีลให้
ใช่บางคนนะ มันไปให้คนอื่นมากกับพี่น้องอีก
ใช่
มันไม่ให้พี่น้องมาหรอก
อันนี้เรื่องจริง
มันไปแบบว่าไปแบบพูดง่ายไปช่วยเหลือคนอื่นมากอะช่วยพี่น้องอีก
เอาหน้าเอาตา <laughs> เอาหน้าเอาตา
นี่พวกแสบ
เขาเราไปซื้อที่20 กว่าล้านเขาไม่พอใจอ่ะเราเก็บเกือบตายเงิน
ขอโทษนะ
เขาก็เลยนั่น
ได้ค่ะ
ยกโทษให้นะ
ยกโทษให้เดี๋ยวถือศีลให้นะ ไม่ต้องห่วงนะ
สาวเจ้าเจ้า
อยู่สบายสบายนะ
ที่สาธุ
พวกนี้มันไม่มีธรรมะไง มันมีแต่เงินเป็นพระเจ้า เข้าใจป่ะ
ตอนนี้เป็นไงยังเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ไม่เจ็บแล้วนะ
ลอยเป็นมุติ
เดี๋ยวทำบุญให้ใส่บาตรให้
เบญจวรรณเขาบวชให้แล้วเธอตั้งใจปฏิบัติธรรม แล้วเขาให้บวชได้กี่วันนะ
กี่วัน
เอากี่วัน
20 วัน
20 วัน
ไหวเปล่า
20
20
นี่
เพื่อพี่สาวแบบว่าในสายเลือด
พี่สาว สายเลือด
ยอมเปล่า มันก็ต้องมีบุญแหลงมันแหละ เข้าใจป่ะ มันจะแค่อยากจะชนะเธอเท่านั้นเอง แล้วมันใจบุญหรือเปล่า
เขาก็ใจบุญอ่ะเขาชอบทำพวกมูลนิธิเรื่องเก็บ
แล้ว มันก็ใจบุญแหละ
ล้างป่าช้าพวกนี้
มันใจบุญพร้อมเอาหน้าหน่อยนึง
ใช่ <laughs> เขาชอบว่าหน้าใหญ่เลี้ยงคนนอกนี่ชอบแต่ลูกน้อง
ไอ้พวกนี้ไงให้พวกมูลนิธิเนี่ย
กับลูกน้องนี่ขี้เหนียว
ทำแล้วแต่ว่าขอให้หน้ากูต้องใหญ่ที่สุด
ใช่
ใช่
กับลูกน้องนี่ขี้เหนียว
นั่นแหละคนในบ้านขี้เหนียวทุกคนขี้เหนียวหมดเดี๋ยวมันก็ไปเอาหน้าข้างนอก
ใช่ใช่ ใช่
คนในอดคนนอกได้
เป็นว่า40 วัน
20 วันค่ะ
นี่พี่เขยยังไม่รู้ว่าเมียตาย
20
20ใช่ไหม
หลวงพ่ออย่าเบิ้ลหลวงพ่อ
20
40 วันไอ้ปัญจพรน็อกเลยฮะ
20
เขาทำให้20 วัน
เริ่ม
ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ไปค่ะ
บอกไปเลย
ไปกบ5 ตัวหอยขม5 โลปลาไหล10 ตัวค่ะ
ตามนี้
เสื้อผ้าชุดขาว
เอาชุดขาว
เบญจวรรณเริ่มเข้าวัดแล้วเว้ย
อาหาร
อาหารอะไรก็ได้
ได้ เดี๋ยวทำให้
สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
เอากินไรเปล่าเบญจวรรณ
ได้ค่ะ อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เธอก็จำมันได้เปล่าว่ามันชอบกิน
จะไม่เรื่องมาก
ได้ได้รู้
อะไร เธอรู้ เธอรักมันว่าจริงๆเนี่ย
หนูก็รักทั้งคนกับพี่น้องอ่ะหนูไม่มีอะไรกับพี่น้องหรอก
แล้ว ห่างกันกี่ปี
ห่างกัน9 ปี
9 ปี
9 ปีเหรอ เมื่อ9 ปีมันไม่น่าจะที่จะมาอิจฉาเธอนี่หว่า เพราะว่า
คนสุดท้อง
ไอ้นี่สุดท้องเหรอพ่อแม่รักเหรอ
หนูก็พ่อแม่ไม่ใช่รักหรอกแต่พ่อใช้ทำงานทุกอย่างเหมือนกัน
เหรอ เป็นกรรมหมดกรรมแล้วตามนี้บ๊ายบายไปได้เบญจวรรณ
เริ่ม เริ่มเมื่อไหร่ครับเริ่ม
เริ่มเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวดูเดือนหน้า
เดือนไหนฮะ เดือนหน้าพฤษภา
เดือนหน้าเขาจัดให้ สบายใจยังเบญจวรรณ
ค่ะ
ไม่ต้องไปอธิษฐานนะชาติหน้าฉันใดไม่โกรธไม่เกลียดพี่น้องไม่เกลียดใครอีกแล้ว
หลวงพ่อ
ค่ะ
ไม่อิจฉาริษยาใครอีกแล้วเข้าใจเปล่า
หลวงพ่อลองถามดิว่าแฟนเขารู้ยังว่าเขาตาย
ค่ะ
แฟนก็ตายไปเหรอ
ยังคันชิดรู้หรือยัง
สามีเขายังไม่รู้นะรู้ไหมตอนไม่รู้นะเขาติดกันเลยนะเนี่ย
ยังไม่รู้เหรอ แล้วสามียังไม่รู้
ไม่รู้ สามีไม่รู้ว่าเขาตายฮะ
ไม่รู้เหรอ
ค่ะ
ไม่รู้86 ปีแล้วอยู่กรุงเทพอยู่
อยู่คนละที่
คลองหิน
เขาแยกกันอยู่เหรอ
เขา
ที่เขามีเยอะ
ป่วยติดเตียงอยู่
เขาป่วยด้วย
สามีป่วยติดเตียงเหรอ
ก่อนทางนี้จะเสียเขาเห็นว่าล้มแล้วกระดูกหักหรือไง
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีมีนบุรีก็มีที่คลองหินก็มีเยอะแยะหมด
เออ
เขายังไม่รู้เหรอว่าเสียชีวิตแล้ว
อ๋อไม่มีใครไปแจ้งมันเหรอ
เขากลัวช็อก
นี่ยังดูยูทูบยังร้องเพลงอยู่เลย
เขากลัวช็อกค่ะเพราะทางนี้เป็นคน
กลัวช็อกเหรอ
86 ปีแล้ว
หาตังค์ให้เป็นคนหาเงินและ
อันนี้หาเงินให้สามีเหรอ
<laughs> เป็นคนใช้เงิน
เป็นคนเลี้ยงสามีเหรอ
เขาหาเงินเก่ง
อ่ะ เหรอ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาทีละคนแล้วกันตามนี้ไปได้เบญจวรรณแยกย้ายกันไป
ค่ะคุณพ่อ